วันนี้
คนกินเลยเชื่อแล้วกิน
วันนี้เราจะคั่วหนูกันนะครับ พ่อครัวกำลังทำ ครัว
มันกลิ่นหอม
พ่อครัวนี่สงสัยจะเมาแล้วพ่อครัว
มากินอยู่ที่บุก
โอ้โหเนาะ ทีมงานดักหนูคนนี้ไม่ได้ครับคนนี้ หัวหน้าทีมไม่ไม่ได้สักที
ผมมันทำยังไงก็ไม่ได้ ไปเจอตอนเย็น
ไปกรีดยางเขามาเรียกทุกวันไม่ลุก ครัวมันทำอาหารนี้เมาแล้วกินเหล้าหมดคนเดียว
ครับโปรโมทว่อง
ไม่ใช่คือบ่เมา กินเหล้าหมดคนเดียว
ขายบ่วง
นี่ไฟกำลังลุก หนูตัวใหญ่มาก
กำลังทำอาหารเย็น
ในรอบปีครับในรอบปี
วิธีการสับบ่วง เริ่มลงไม่ได้ไปใส่ลืมไทยวะ
เดี๋ยว
วิธีการดักหนูฮะ วิธีการดักบ่วงจะได้หนู
นี่คือนี่คือเสนาน้อย รอกิน
พอพองัด
เสเสนาน้อย มันเหมือนลิงลมเนี่ย
ตายแล้วขึ้นนี่ลุง เดี๋ยวขึ้นนี่
มันเจียวผัก
นี่คือผักกันจองครับผักกันจอง ภาษากลางไม่รู้ว่าผักอะไร ไม่ใช่ผักตบ
กลางก็ผักกันจอง
ไม่ใช่หรอก ไม่เป็นผักตบชวา ภาษากลางกันนี่นะผักกันจองนี่ นะ เพราะภาษาไทยมายังผักกันจองมั้ง
ครับผมเรียกผักจอง ใช่ นี่เรื่องภาษากลางภาษาเรา ผักนายจอง
กินกับขนมเส้นห่อนๆแซ่บมึงเลย
ลวกขนมมา
เฮ้ยคนประมาณเนาะ
หนูนี่การที่หนูนี่มันก็เป็นน้ำข้นอยู่เลย เพราะว่ามันเป็นน้ำข้น ข้นยกเส้นมันหัวมันกันหัวกันเฮ้
มือมืออื่นจะมาแล้วเลยสองตัวมึงบ่ได้แล้ว มีนางงัวหลอกมันจะบอกขึ้นเลย มืออื่นแล้วได้มึงบ่ได้มันจะบอกขึ้นเนี่ย
ว่ามันคนการการประกันตัว เนาะมันก็ธรรมดาเลี้ยงมันนี่มันเล่นเนี้ยเนาะ
มึงเอานี่ใส่ไป
บ่
เดี๋ยวเขา
ขาดหนึ่งในหนึ่งก็ธรรมดาถ้ามันได้เสียทีเด้อ